ครับวันนี้เราจะมา present ตัว frame UPVC นะครับว่า frame ตัวนี้มันจะเป็นรางเลื่อน2รางนะครับ ตัวนี้ ความกว้างจะประมาณ9เซนติเมตรนะครับ อันนี้ความกว้าง9เซนติเมตรนะครับความสูงของ frame ความสูงของเซนประมาณ5เซนติเมตรนะครับอันนี้ลูกค้านะครับเป็นทาวน์เฮาส์นะครับ ทาวน์เฮาส์โครงการนี้จะมีทั้งหมด5หลังนะครับผมอันนี้ลูกค้าเขาจะ คุยกับเราล่วงหน้าไปแล้วนะครับ ว่าต้องการจะให้ตัว ขอบปูนเนี่ย ต่ำจากพื้นกระเบื้องนะครับ ประมาณ 3.5 เซนติเมตรนะครับก็คือจะประมาณ 3.5 เซนติเมตร ตรงนี้นะครับ 3.5 เซนติเมตร frame ของเรา UPVC จะความสูง5เซนติเมตร นะครับเพื่อที่จะให้ตัวธรณีประตู ต่ำนะครับตัวนี้ธรณีประตูตัวนี้ส่วนของตัวนี้จะ 3.5 นะครับ ตรงนี้ 1.5 ก็ 3 เป็นรวมความสูงเป็น5เซนติเมตรนะครับตัวนี้ แล้วก็เสร็จปุ๊บตัวนี้ frame ของเราจะ frame เชื่อม 45 องศาประกบกัน จะได้ 90 องศา ตัวนี้มันจะไม่มีรอยต่อนะครับ ตัวนี้จะเป็นเชื่อมด้วยความร้อนนะครับ ตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะใส่น้ำให้ดูนะครับว่าตัว frame มันจะ เก็บน้ำได้นะครับ ตัวนี้สังเกตไหมฮะน้ำจะไม่ออก นะคือเราจะเชื่อมด้วยความร้อนนะครับ ตัวนี้น้ำจะไม่ออกบริเวณนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะเทน้ำออกนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ช่องนี้นะครับจะเป็นช่องสำหรับใส่แซดนะครับ จะเป็นบานเลื่อน นะครับ บานเลื่อนตัวนี้ใส่แซด รางนี้ใส่แซดรางนี้ก็ใส่แซดนะครับ รางนี้ก็ใส่แซด รางนี้สำหรับใส่มุ้งลวด นะครับรางนี้จะสำหรับใส่มุ้งลวด แล้วก็เดี๋ยวลองเราจะให้ดูมุมกว้างของ ประตูนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวผมให้ดู ความกว้างของประตูตัวนี้ครับ จะประมาณ 3 เมตรนะครับ ความกว้างประตูจะ3 เมตรนะครับ ความสูงจะ2 เมตรนะครับ อันนี้คือถ้าสมมติว่าถ้าเราจะคำนวณ ตารางเมตรนะครับ เราจะเอาความกว้างคูณความสูง ได้เท่าไหร่นะครับ แล้วมันจะเป็นตารางเมตร ก็คืออันนี้จะเป็น กว้าง3 เมตร สูง2 เมตร ก็3คูณ2ก็คือ6ตารางเมตรนะครับ อันนี้คือประตูอุ้ยตัวโอเคไม่เป็นไรประตูอันนี้นะครับ จะทั้งหมด6ตารางเมตรนะครับ เดี๋ยวต่อไปคลิปต่อไปเราจะทำบ่อยๆนะฮะเราติดตามผลงานของเรา โอเคครับผม สวัสดีครับ